ดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรม Novotel สยามนะคะ นี่ คีย์การ์ดน่ารักไหม น่ารักสุดๆ ไปค่ะ เสียบคีย์การ์ด ไปดูกันนะคะในห้องนะ นี่ ในตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้ามีด้วยนะคะ เตารีดนะคะ เลิศมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีของครบนะคะ นี่ ไปดูกันต่อค่ะ มีตู้เซฟด้วยนะคะ แล้วก็ตู้เย็นเล็กนะคะ ทีวี เตียงนะคะ เตียงเดี่ยวเนาะ ก็โซฟาให้นั่งเล่น เราจะไปดูวิวเมืองนะคะ ป้าย ไม่มีระเบียงค่ะ จะมองเห็นวิวเมืองเนาะ อยู่ใจกลางสยามเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อน บ๊ายบาย